ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMuse พื้นที่ที่ความหลงใหลในรถยนต์ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างแท้จริงที่ซึ่งนวัตกรรมมาพบกับสมรรถนะและที่ซึ่งทุกรายละเอียดมีความหมายหากคุณเพิ่งเข้ามาชมอย่าลืมกดติดตาม เพื่อร่วมเดินทางไปในโลกยานยนต์กับเราวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นจริงๆ สิ่งที่ท้าทายขีดจำกัดของประเพณีและจุดประกายความอยากรู้ อยากเห็นไปทั่วโลกใช่แล้วครับ วันนี้เรากำลังพูดถึง Ford Mustang Pickup ปี 2026 รถที่รวมตำนานของ Mustang เข้ากับความอเนกประสงค์ของรถกระบะนี่ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญจาก Ford แต่คือวิสัยทัศน์ใหม่ ที่ทำให้สมรรถนะ และการใช้งานมาบรรจบกันในแบบที่ไม่มีใครเคยคิดถึงมาก่อน ลองจินตนาการดูสิครับคุณนำจิตวิญญาณของอเมริกัน Muscle Car ที่เป็นตำนานเสียงคำรามที่ดังก้องบนทางหลวงมาหลายทศวรรษแล้ว หลอมรวมเข้ากับความต้องการด้านความแข็งแกร่ง และการบรรทุกของรถกระบะผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่เพียงแค่รถคันหนึ่งแต่คือแถลงการณ์ Ford Mustang Pickup 2026 คือคำตอบของ Ford สำหรับตลาดที่กำลังเติบโตที่โหยหาพลังความโดดเด่นและการใช้งานในคันเดียวนี่คือการผสมผสานระหว่างไลฟ์สไตล์และมรดกทางยานยนต์ ทันทีที่เห็นครั้งแรก Mustang Pickup สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบ Mustang อันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบ และสัญลักษณ์ม้าป่าที่ตั้งเด่นตรงกลางฝากระโปรงหน้าออกแบบ ให้มีเส้นสายแอโรไดนามิกส่วนฐานล้อกว้างช่วยให้ความรู้สึกดุดันราวกับ Mustang ตัวจริง ด้านข้างคือส่วนกระบะที่ผสานเข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัว balance ระหว่างความสปอร์ตและความแข็งแรงได้อย่างพอดี เดินไปด้านหลังคุณจะเห็นไฟท้าย3แถบแนว ตั้งที่ได้รับแรงบันดาลใจ ตรงมาจาก Mustang Coupe พร้อมแอนิเมชันไฟแบบเฉพาะตัวแต่ฝาท้ายก็ย้ำเตือนว่ารถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์มันคือกระบะที่ใช้งานได้จริงมีช่องเก็บของฉากยึดสัมภาระและแม้กระทั่งปลั๊กไฟสำหรับสายผจญภัยฟอร์ดไม่ได้ลดทอนการใช้งานเพื่อแลกกับสไตล์แต่กลับผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันอย่างชาญฉลาด ด้านสมรรถนะฟอร์ดเข้าใจดีว่าชื่อ Mustang ต้องมาพร้อมพลังที่เร้าใจ Mustang Pickup 2026 คาดว่าจะมีให้เลือกหลายเครื่องยนต์ เริ่มจากเครื่องยนต์ EcoBoost V6 Turbo ที่ทั้งแรงและประหยัดไล่ไปจนถึงเครื่อง V8 ที่ส่งเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด อาจเป็นรุ่นไฟฟ้าที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก MACHE และ F150 Lightning พร้อมแรงบิดทันทีการเร่งความเร็วสุดเร้าใจ และไร้มลพิษทั้งหมดนี้รวมอยู่ในกระบะที่มี DNA Mustang ฟังดูเหมือนอนาคตแต่ Ford มักทำให้อนาคตกลายเป็นจริงเสมอ ช่วงล่างถูกปรับจูนไม่เพียงเพื่อการบรรทุกแต่ยังเพื่อการควบคุม ที่สนุกสนาน Mustang คือการเชื่อมต่อระหว่างรถกับผู้ขับ และแนวคิดนี้ยังคงอยู่ในรุ่นกระบะด้วยระบบช่วงล่างอิสระด้านหลังช่วยให้การขับนุ่มนวลแต่ยังคงความสนุกและโช้คอัพปรับได้จะทำงานตามสภาพการขับไม่ว่าคุณจะวิ่งบนถนนโค้งหรือกำลังลากพ่วง Mustang Pickup จะพร้อมตอบสนองเสมอ เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับความสปอร์ต ในแบบ Mustang ผสมกับความอเนกประสงค์ของรถกระบะเบาะหนังทรงสปอร์ตพวงมาลัยท้ายตัด และหน้าจอดิจิทัล ที่ล้ำสมัยตรงหน้าผู้ขับกลางคอนโซลคือจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ พร้อมระบบ Sync เวอร์ชันล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงการอัปเดตผ่าน OTA ความสะดวกสบายก็ไม่ถูกมองข้ามเบาะหลังพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของช่องเก็บของซ่อนอยู่ในหลายจุดพอร์ต USB-C รอบคัน และหลังคากระจกพาโนรามาที่เปิดรับแสง ตลาดรถกระบะปัจจุบันไม่ใช่แค่เรื่องการใช้งานอีกต่อไปแต่คือเรื่องไลฟ์สไตล์ผู้คนอยากได้กระบะที่ทั้งลากของได้ตะลุยได้แต่ยังดูดีเมื่อจอดที่โรงแรม Mustang Pickup 2026 คือการตอบโจทย์ใหม่ ที่ถามว่าทำไมถึงจะไม่ได้ทั้งสองอย่าง มันคือการดึงดูดคนรุ่นใหม่ครอบครัวนักผจญภัย และแฟน Mustang ที่อาจไม่เคยนึกถึงการใช้กระบะมาก่อน แน่นอนว่าก็จะมีเสียงวิจารณ์บางคนอาจบอกว่า Mustang ควรเป็นเพียงคูปหรือ convertible เท่านั้น การนำชื่อ Mustang มาผสมกับกระบะอาจเป็นการทำลายมรดกแต่ Ford ได้พิสูจน์แล้วกับ Mustang Mach-E ที่หลายคนเคยสงสัย แต่วันนี้กลับขายดีและขยายแบรนด์ Mustang ไปสู่กลุ่มใหม่ๆ Mustang Pickup อาจเป็นเส้นทางเดียวกัน เรื่องราคาน่าจะเริ่มที่ประมาณ 40,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแต่ 70,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นสมรรถนะสูงหรือรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งทำให้มันอยู่ในตลาดเดียวกับกระบะกลางและกระบะใหญ่สายและสไตล์แต่เหนือกว่าด้วยชื่อ Mustang ที่ไม่มีใครเทียบได้ Ford อาจเพิ่มความพิเศษด้วยรุ่นตกแต่งพิเศษ เช่น Mustang Pickup เวอร์ชัน Shelby ที่เน้นความแรงแบบสนามแข่ง หรือรุ่นสไตล์ Raptor ที่ยกสูง พร้อมยังตะลุยออฟโรดความเป็นไปได้นั้นไร้ขีดจำกัด และนั่นคือสิ่งที่ทำให้รถคันนี้น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ตัวเลขสมรรถนะแต่คือความรู้สึก Mustang คืออิสระคือความเร้าใจยามกดคันเร่ง Mustang Pickup ยกประสบการณ์นั้นไปอีกระดับคุณไม่ได้จำกัดอยู่แค่ถนนอีกต่อไปคุณสามารถออกไปลุยภูเขาทะเลหรือป่า พร้อมขนสัมภาระไปด้วยมันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือคู่หูในทุกการผจญภัย โลกยานยนต์กำลังเปลี่ยนไปเส้นแบ่งเดิมกำลังถูกทำลายประเภทของรถกำลังผสมผสาน Mustang Pickup 2026 คือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงนี้ มันคือความกล้ามันคือสิ่งที่ไม่เหมือนใคร และมันคือความสดใหม่ ที่ทำให้โลกยานยนต์ยังคงน่าตื่นเต้น แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร Ford Mustang Pickup 2026 คือวิวัฒนาการที่เราต้องการหรือเป็นก้าวที่ไกลเกินไปจากรากเหง้า Mustang คอมเมนต์บอกเราได้เลย นี่คือการรีวิวเจาะลึกของเราเกี่ยวกับ Ford Mustang Pickup ปี 2026 หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆสายรถยนต์ และกดติดตาม MotorMuse เพื่อรับชมเรื่องราวยานยนต์ใหม่ๆอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าขับเคลื่อนด้วยความหลงใหลและจำไว้ว่าทางข้างหน้าจะยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นเสมอเมื่อมีนวัตกรรมเป็นผู้นำทาง